สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ ยินดีต้อนรับแฟนเพจช่องดำช่องแดงและช่องฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่อง สาวไทย ถูกหลอกถูกฝรั่งหลอก คือฝรั่งบอกยื่นข้อเสนอว่า ถ้าเธอยอมแต่งงานกับฉัน ฉันจะไปหย่ากับเมีย น้องถามว่าพี่หนูควรจะทำอย่างไร หนูคบกับเขาโดยที่หนูไม่รู้ว่าเขามีเมีย เมียเป็นฝรั่งเหมือนกัน แต่เขา ถ้าหนูยอมแต่งงานเขาจะเลิกกับเมียเขา เขามีลูกด้วยกันสองคน หนูควรจะทำอย่างไรดี เพราะหนูก็คบเขามาหลายปีเช่นกัน โดยที่ไม่รู้ว่าเขามีเมีย คือเรื่องนี้นะ ในเมื่อฝรั่งเขามีเมีย เอางี้เขามีเมียนะถ้าเขาหย่ากับเมียหนู ถ้าเขาหย่ากับเมียเนี่ย พี่จะบอกให้ว่าอย่างแรกเลย เขาจะต้องส่งเสียเมียเขาส่งเสียลูกเขานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เขาบอกถ้าหนูยอมตกลงแต่งงานกับเขาเขาจะไปหย่ากับเมีย หนูเอ้ย ใช้เวลาเป็นปีกว่าจะหย่าเสร็จ ยิ่งถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องลูกเรื่องเต้าอาจจะใช้เวลานานกว่านั้นก็ได้ และอีกอย่าง น้องเขาบอกว่าแฟนฝรั่งบอกว่าถ้าเกิดว่าหนูยอมตกลงที่จะแต่งงานกับเขา เขาจะทำวีซ่าไปเรียน ให้หนูแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่นั่น พี่ถามหน่อยทำทำไม ในเมื่อผู้ชายมีเมียแล้วทำทำไม ถ้าเกิดวีซ่าไปเรียนหมด คือหนูไปอยู่เขาฟรีๆอะไปอยู่เป็นเมียเขา ไปนอนกับเขาไปอยู่เมียเขาเขา support โอเค ช่วงนั้นเขา support แต่ถ้าวีซ่าหมดเขาไม่ต่อกับเราเขาไม่รักเรา คือว่าโอ้หย่ากับเมียจะต้องเสียนั่นเสียนี่ฉันไม่หย่ากับเมียดีกว่า ฉันเธอกลับไปก่อน หรือไม่ก็ทำวีซ่าให้เรียนต่อที่นี่อย่างนั้นอย่างนี้ เราจะอยู่แบบนี้ทำไม หนูเราเป็นคนไทยนะคะ เรามีสิทธิ์เลือก เราอย่าไปเลือกคนที่เขามีเมียแล้ว ซึ่งปัญหามันเยอะแยะมากมาย ในเมื่อหนูติดต่อกับฝรั่งทางแอปหาคู่ หนูเจอฝรั่งคนนี้ หนูก็ติดต่อไปอีก หาคนอื่นค่ะ หาคนอื่นที่เขาพร้อมกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเราเสียเปรียบทำวีซ่าไปเรียนไปใช้ชีวิตอยู่กับเขา ถ้าเราท้องขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมา หนูขาใครจะรับผิดชอบชีวิตหนู หนูไม่ใช่เมียเขา เขาอาจจะรับผิดชอบแค่ลูก แต่อย่าลืมว่าเขามีลูกแล้วสองคน อย่าลืมว่าเขามีเมียอยู่ เขาจะรับผิดชอบเราไหม หรือว่าบางคนหลาย ๆ คนที่ทำวีซ่ามาเรียน แล้วผิดพลาดในการที่ใช้ชีวิตกับฝรั่ง พอถึงเวลาท้องฝรั่งส่งกลับไปประเทศไทยแล้วบอกว่า เดี๋ยวฉันจะทำเรื่องเธอกลับมาใหม่ทำวีซ่าติดตามบุตร แล้วฝรั่งก็ไม่ทำอะไรให้เลย ส่งเสียให้ทางประเทศไทยให้อยู่กับลูกที่ประเทศไทย แล้ววันหนึ่งวันใดก็หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเขามีเมียและมีลูกอยู่ทางนี้ ฝรั่งที่บอกว่าฉันจะหย่ากับเมียเพื่อมาแต่งงานกับเธอ หย่าก่อน หย่าก่อนหย่าให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาคุยกัน ไม่ใช่ว่า พอเขาพูดอย่างนี้เราซึ้งใจเขาว่าเขารักเรามาก เขาจะหย่ากับเมียเขาเพราะว่า ถ้าเรายอมแต่งงาน ถ้าเรายอมแต่งงานกับเขาปุ๊บเขาจะไปทำเรื่องหย่าเขาไม่ได้ขึ้นไปอำเภอแล้วไปเซ็นหย่าขาดกันพรุ่งนี้เสร็จไม่ใช่ค่ะ มันต้องแยกกันอยู่1 ปีนะ แล้วยิ่งมีลูกด้วยกันเนี่ย มันต้องตกลงค่าเลี้ยงดูอะไรกันมากมาย ซึ่ง กฎหมายอ่ะเขาเอื้ออาทรต่อเด็กนะทุกคนอย่าไปคิดว่าอุ้ยเขาหย่าเสร็จเขาจะต้องมาอยู่กับเราแล้วเขาหย่าเสร็จเนี่ยเขาจะรีบหย่าให้ทันให้เสร็จไวๆ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ บางคนนะไม่ได้คิดจะหย่าด้วยซ้ำที่พูดว่าจะแต่งงานด้วยคือหลอกล่อเอาเราไว้ก็มีหลอกล่อให้เราทำงานทำวีซ่าไปเรียนเพื่อจะได้ไปอยู่กับเขาปรนเปรอเขาอย่างนั้นอย่างนี้พอถึงเวลาที่เขา ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้เขาก็ต้องเลือกที่จะรับผิดชอบเมียและลูกเขาตามกฎหมาย ไม่ใช่เรา อย่าไปเผลอใจให้กับฝรั่งแบบนี้หาใหม่ถ้าถามพี่นะหาใหม่เถอะลูก ฝรั่งมีเยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมืองในแอปหาคู่เข้าไปเหอะเยอะแยะ เรามีประสบการณ์มีแฟนฝรั่งแล้วเขาส่งเสียให้หนูไหมถ้าเขาส่งเสียให้หนูหนูก็คุยกับเขาไปก่อนแล้วเราก็หาคนอื่นไปด้วยถามว่าฝรั่งอย่างเงี้ยเขาจริงใจไหมกับเมียเขาเขายังไม่จริงใจเลยแล้วถ้าเกิดว่า เอาหนูไปแล้วเขาไปเจอคนอื่นอีกหนูก็ทำวีซ่าไปเรียนแล้วไปเจอคนอื่นแล้วเขาไปเจอคนอื่นอีก เขาเทหนูหนูจะว่ายังไงคะ หนูจะทำไงคะ มันก็ไม่มีคนรับผิดชอบเราและเขาก็ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบเรา เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเพราะเขายังมีเมียอยู่มีลูกอยู่ยังไม่ได้หย่ากันและไม่ได้จดทะเบียนกับเรา เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยเราเป็นแค่คู่นอนเขา เท่านั้นเองเราอยากจะเป็นเมียหรืออยากจะเป็นคู่นอนอยู่ที่เราเลือก เลือกใหม่ หาใหม่ที่เขาพร้อมจะรับเราเป็นเมียไม่ใช่เป็นแค่คู่นอน ฝรั่งมีมากมายที่หาไปหลอกสาวไทยแบบนี้หลอกเอามาทำวีซ่านั้นอันนี้ให้มาอยู่ด้วยสักพักหนึ่งก็กลับไปคืนดีกับเมีย เพราะว่าไม่มีเงินที่จะส่งเสียให้เราแล้วไม่มีเงินที่จะต่อวีซ่าให้เราอะไรให้เราเนี่ยฝรั่งแบบนี้ก็มีเยอะฉะนั้นฝรั่งน้องๆที่จะใช้ชีวิตกับฝรั่งก็โปรดระวังไว้ฝรั่งสมัยนี้เขาฉลาดนะคะเขาไม่ได้โง่ บางคนเนี่ยไม่ยอมที่จะแต่งงานทำวีซ่าอันนู้นอันนี้พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการแต่งงานแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันวันหนึ่งวันใดที่มันไม่ใช่สำหรับเขาเขาก็เปลี่ยน แล้วเราล่ะคะเราเสียโอกาสไหมเสีย เสียโอกาส ฉะนั้นคิดดูให้ดีอันนี้ในความรู้สึกพี่นะคิดดูให้ดี น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังแนะนำหน่อยจะรอให้เขาหย่ากับเมีย ดีไหมเพราะว่าเขาบอกถ้าเราตกลงแต่งงานปุ๊บตอนนี้น้องไม่ได้ตอบตกลงแต่งงานนะน้องเขียนมาถามว่าพี่หนูควรจะตกลงดีไหมแล้วก็มันจะเป็นไปได้อย่างที่เขาบอกไหมคือใจก็กลัวเขาหลอกอยู่เหมือนกัน หาใหม่เถอะ หาใหม่เถอะ เขามีลูก2คนนะเขาหย่าออกมาแล้วเงินเขาจะเหลือสักเท่าไหร่เขาจะเลี้ยงดูเราได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ เพราะเขาต้องรับผิดชอบลูกเขานะคนประเทศคนต่างประเทศพวกฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ว่าทิ้งๆขว้างๆให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เหมือนประเทศไทยไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ เราต้องคิดดูให้ดีไม่ใช่ว่า เห็นเขาเป็นฝรั่งเขาบอกเขาจะเลิกกับเมียเขาคือเขาจริงใจกับเราเราต้องคิดมุมกลับด้วย ถ้าเราเป็นเมียเขาแล้วเขาไปเจอคนใหม่ที่ถูกใจกว่าแล้วเขาทำอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกอย่างไรไม่จำเป็นที่ว่าเมียจะต้องเป็นคนไทยหรอกไม่ว่าเป็นผู้หญิงชาติไหนเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนเรานี่แหละ และผู้ชายในขณะที่มีเมียมาหลอกคบเราตั้งหลายปี พอตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะหย่ากับเมียเพราะว่าพอเราถามถึงเรื่องว่าเธอ เมื่อไหร่เราจะได้แต่งงานกันเราคบกันมาหลายปีพอถามถึงเรื่องนี้เขาก็เลยบอกว่าเขามีเมียถ้าเรายอมตกลงแต่งงานกับเขาเขาจะหย่ากับเมียซึ่งเลื่อนอีก1 ปีหนูคิดว่า1 ปีจะหย่าเสร็จไหมล่ะ ถ้าถามพี่หาใหม่ น้องๆคนไหนที่เข้ามาฟังอยากจะแนะนำน้องเขาว่าอย่างไรก็แนะนำมานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วฝรั่งสมัยเนี้ยมันมีแยบยลเยอะแยะ ถูกใจอย่างแรกถูกใจอย่างที่สองคือไปประเทศไทยไม่อยากไปนอนกับสาวบาร์เพราะว่าไม่อยากเสียตังค์เยอะมีคู่ขาไปเที่ยวไปกินด้วยกันถูกใจกันให้เงินขาพอกลับแล้วให้เงินแค่ 20,000 น้องคิดดูนะถ้าเกิดว่าเขาไปเที่ยวบาร์มีผู้หญิงบาร์ไปอยู่เขาทุกวันเขาจะเสียเงินเดือนละเท่าไหร่ บางคนแหละเขามองเราแค่เป็นคู่นอนเฉยๆนั่นแหละ แค่เขาหลอกนอนกับเราไปทุกครั้งมีเราไปบริการเขาเรารักเขาเราอะรักเขาแต่เขาอะคิดอย่างไรกับเรา ถ้าเกิดว่าคนคิดดีกับเราอะเขามีเมียแล้วเขาถ้าเกิดเขาจะหย่าเขาหย่านานแล้วก็คบกันมาตั้งหลายปีทำไมถึงต้องจะมาหย่าเพราะว่าเพราะเราถามเรื่องแต่งงานล่ะ คิดดูให้ดีนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะพี่ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือ ประสบการณ์ของพี่ประสบการณ์จากหลายๆคนที่เขียนมาเล่าให้ฟังว่าโดนฝรั่งหลอก ว่าจะหย่ากับเมียหย่ากับเมียจนเลิกกันไปก็ยังไม่ได้หย่าก็มีละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ